เฮอยี่ นี่คุณ หัวหน้าลี่ ฟังผมอธิบายก่อน โถไม่ทันแล้ว เดี๋ยวผมกลับมาอธิบายให้ฟังทีหลัง เฮอยี่ อย่าหนีนะ แค่จับไอ้หมอนี่ได้ ฉันก็ล้างข้อกล่าวหาได้แล้ว ค่อยอธิบายทีหลังก็ยังทัน หมอนี่วิ่งเก่งชะมัด แต่ฉันเองก็เตรียมตัวมาเหมือนกันนะ หมอนี่ตามทันได้ยังไงเนี่ย ฉันปล่อยให้โดนจับที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าถูกสาวไปถึงคนข้างหลังแล้วก็ ฉันซวยแน่ อาจารย์มารับฉันแล้ว อะไรกันเนี่ย อาจารย์ ฉันให้นายไปวางแผนใส่ร้ายมัน แต่จบลงแบบนี้งั้นหรือ ผมเกือบสำเร็จอยู่แล้ว ขออีกแค่โอกาสเดียว ผมจะกลับไปฆ่าเจ้าหลิวถังให้ได้ ฆ่าอย่างเดียวไม่พอ ต้องทำให้เจ้าเหอยี่กับศพถูกพบพร้อมกันต่างหาก เอ่อ งั้นก็ไปหาศพเพิ่มอีกสักคน เดี๋ยวผมหาทางเอง ศพ นี่ไม่ใช่ศพตรงหน้าฉันเลยหรือไง อะ อาจารย์ เขาหายไปไหนแล้ว ทางนี้ มีเสียงตรงนั้น เรียกกำลังเสริม ตำรวจมาแล้ว งั้นเรากลับไปอธิบายให้พวกเขาฟังดีกว่า ยังไงเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้ว ตายแล้ว งั้นเหรอ ใครเป็นคนฆ่าเขากันแน่ เสียงอะไรนะ มีคนอยู่ทางนั้น แย่แล้ว คราวนี้อธิบายไม่ออกแน่ๆ ไม่ใช่สิ จะมัวกลัวอะไร บอกความจริงกับพวกเขาไปเลยดีกว่า อย่าไป ถ้าคุณเข้าไป คุณจะถูกจับนะ ตู้โยโย่เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไว้ค่อยคุยกันทีหลัง หนีออกไปจากที่นี่ก่อน ไม่หนีสิ ฉันไม่ได้ฆ่าเขาจริงๆ ฉันต้องอธิบายให้ตำรวจเข้าใจ ไม่ทันแล้ว มีคนจงใจใส่ร้ายคุณ คุณไม่มีทางอธิบายให้พวกเขาเชื่อได้หรอก ใครกัน ใครเป็นคนวางแผนใส่ร้ายฉัน หนูก็ไม่รู้รายละเอียดหรอก หลี่ซูเหวินโทรมาบอกให้หนูรีบพาคุณหนี หลี่ซูเหวิน หรือว่ามีเรื่องเกิดขึ้นแถวบ้านฉัน แล้วเข้า ออกมาทางนี้ พวกเธอมากันได้ยังไงหมดเลย มีเรื่องอะไรก็โทรหาฉันก็พอแล้วนี่นะ ถ้าโทรหาคุณจะยอมฟังเหรอ หนูกลัวว่าจะห้ามไม่ให้คุณไปมอบตัวไม่ได้นะสิ ถึงกับไม่ไว้ใจฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ต่อให้ฉันไปมอบตัวแล้วไง อยู่ภายใต้การคุ้มครองของตำรวจยังจะมีปัญหาอะไรอีก อย่าบอกนะว่าในพวกเขายังมีสายลับแฝงตัวอยู่ ไม่ใช่เรื่องสายลับหรอก แต่มันเป็นเพราะพลังพวกนั้นมันเกินกว่าคนธรรมดาจะรับมือไหว กัวเฟย นายก็มาด้วยเหรอ แน่นอนสิ ผมเป็นผู้ชายทั้งคน จะมัวนั่งดูผู้หญิงเสี่ยงอันตรายเฉยๆได้ยังไงกันล่ะ จริงๆ แล้วนายไม่ต้องมาก็ได้ ที่นี่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับนายเลยสักนิด <laughs> ฮิฮิฮินี่เป็นเรื่องภายในของตระกูลนักสู้ อาจารย์เฮอ ที่พวกเราทำแบบนี้เป็นเพราะว่า นี่เป็นเรื่องภายในของตระกูลนักสู้ นักเรียนในห้องของคุณมีคนชื่อ ตู้โยโยหยวนซานซาน แล้วก็ลี่ซูเหวินใช่ไหม งั้นก็แปลว่าพวกเธอเป็นคนจากตระกูลนักสู้หมดเลยเหรอ พวกเธอเป็นตระกูลศิลปะการต่อสู้หมดเลยเหรอ สรุปแล้วมีแค่ฉันที่เป็นคนธรรมดาคนเดียวใช่ไหม เบาๆหน่อย อยากให้ผู้ที่ตามล่าเจอเราเหรอ โอ้ย ขึ้นรถ เออ คนเยอะจัง งั้นฉันไปนั่งเบียดกับพวกเธอที่เบาะหลังก็ได้ นายไปนั่งข้างหน้า เอ่อ ครับโอ้ยเซ็งหรือหรือว่าฉันไปนั่งข้างหน้าดีกว่าไหม ออกรถ ลี่ซูเหวิน เธอกับเจ้าจื้อกังถูกคนอื่นเจอตัวแล้วเหรอ ไม่นะ ตอนแรกทุกอย่างก็ราบรื่นดี พวกเราทำภารกิจตัวแทนของคุณเสร็จแล้วกำลังจะออกไป จู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งเข้ามา หนูรู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้ว ผมพบว่าหนึ่งในนั้นผมรู้จัก นั่นเป็นผู้รับผิดชอบคนหนึ่งของกลุ่มบริษัทเทียนหมิง เจิ้งจือ ตอนนั้นฉันก็โทรหาพ่อ พ่อเหมือนจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เลยให้ฉันมาขวางคุณไว้ ส่วนเรื่องอื่นไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรกับฉัน หลังจากนั้นเธอก็โทรหาฉัน อ๋อ เพราะตอนที่ฉันโทรหาคุณมันขึ้นว่าปิดเครื่อง อ๋อ ใช่ ฉันกลัวว่าจะถูกเปิดโปงก็เลยปิดเครื่องล่วงหน้าตอนที่ซุ่มอยู่ในห้องผู้ป่วย คุณตาของฉันก็ขอให้ฉันมาช่วยอาจารย์เฮอเหมือนกัน คุณปู่ของฉันก็เหมือนกัน ท่านบอกให้คุณไปซ่อนตัวก่อน ให้ซ่อนตัวเหรอ ทั้งที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ต้องหนีเหมือนนักโทษหลบหนีเลยเหรอ แค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ อย่างน้อยก็ดีกว่าตกไปอยู่ในมือของพวกเขา ตอนนี้เป็นเรื่องของวงการต่อสู้ ทางการไม่สามารถคุ้มครองความปลอดภัยของคุณได้ ฉันรู้สึกว่าฉันสามารถปกป้องตัวเองได้ อาจารย์เฮอ หนูเชื่อในความสามารถของคุณ แต่ธนูที่ซุ่มยิงนั้นยากที่จะป้องกัน เรากำลังหาโอกาสให้คุณได้จัดการปัญหาอย่างเปิดเผย หนูก็เชื่อในตัวคุณเหมือนกัน ตราบใดที่เปิดเผยอย่างยุติธรรม อาจารย์เฮอไม่ไปทางแพ้ใครหรอก หนู หนูก็ นับผมเป็นหนึ่งด้วย รีบนั่งดีๆ ขวางทางฉันขับรถแล้ว ต้องขอบคุณพวกเธอมากๆ ลูกสาวฉันเห็นเจิ้งเจ๋อคนนั้น เรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับกลุ่มบริษัทเทียนหมิงแน่นอน สรุปแล้วกลุ่มบริษัทเทียนหมิงต้องการอะไรกันแน่ เรื่องวุ่นวายก่อนหน้านี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหม คิดไปคิดมาก็คงเป็นเพราะเรื่องประตูสวรรค์นั่นแหละ เรื่องที่ตระกูลหลี่ถูกสาปก็เกี่ยวข้องกับกลุ่มบริษัทเทียนหมิงด้วยใช่ไหม เรื่องนั้นฉันกำลังตรวจสอบอยู่ แม้ว่าจะหาหลักฐานที่แน่ชัดไม่ได้ แต่ก็แน่นอนว่าพวกเขาต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง เรื่องของประตูสวรรค์นั่น สำนักปรมาจารย์สวรรค์ของเราก็รับรู้มาตลอด แต่เป็นเพียงเรื่องเล่าเมื่อหลายรุ่นก่อนแล้ว ไม่คิดเลยว่าชั่วชีวิตนี้จะได้เห็นวันที่เรื่องเล่าจะกลายเป็นจริง ไม่ใช่แค่คุณหรอก ผมเองก็คิดมาตลอดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้น ระดับวิชาการต่อสู้ของพวกเขายังถึงไม่ได้ ตอนนั้นคนที่เปิดประตูบานนี้ได้ก็ต้องเป็นเขาแน่นอน ถ้าเรื่องเล่าเป็นจริง การที่พวกเขาให้ความสนใจอาจารย์เฮอคนนี้มากขนาดนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เรื่องพวกนั้นไว้ค่อยว่ากันทีหลัง ตอนนี้เฮอยี่กำลังมีปัญหา และเรื่องก็พัวพันถึงชีวิตคนแล้ว พวกเราต้องช่วยเขาแก้ปัญหา จางหงเฟิง จะแก้ปัญหายังไง คนพวกนั้นไม่ได้ถูกอาจารย์เฮอฆ่าใช่ไหม งั้นก็ไม่ใช่เขาแน่นอน ต้องเป็นการใส่ร้ายแน่นอน กลุ่มบริษัทเทียนหมิงอยากจะเล่นไม่ซื่อ งั้นพวกเราก็เอาเรื่องนี้มาจัดการกันแบบเปิดเผย ส่วนทางนั้นเดี๋ยวฉันจะติดต่อเอง ขอท้าประลอง หัวหน้าทีมลี ประชุมเสร็จแล้วเหรอครับ เออ งั้นเรื่องนี้ก็ให้พวกเราจัดการเองเถอะ แต่ตอนนี้มีคดีฆาตกรรมแล้ว ทางตำรวจคงจะยืนดูเฉยๆไม่ได้หรอก ผมรู้ครับ เรื่องนี้ในที่สุดแล้วก็จะให้คำอธิบายที่สมบูรณ์กับพวกคุณเอง เราจะมอบรายละเอียดเรื่องราวทั้งหมดและตัวฆาตกรที่แท้จริงให้คุณเอง แต่ตอนนี้คนธรรมดาไม่ควรเข้ามายุ่งจะดีกว่า ผมรู้ว่าพวกเราเข้าไปก้าวก่ายโลกของนักสู้ได้ยาก แต่ว่า ฉันรู้ว่าคุณมีหน้าที่อะไร แต่ตอนนี้มีวิกฤตใหญ่กว่าที่กำลังซ่อนอยู่ พวกเราปล่อยให้เหอยี่ซึ่งเป็นคนสำคัญต้องตกอยู่ในอันตรายไม่ได้ สรุปแล้วขอเวลาให้พวกเราหน่อย งั้นก็กรุณาทำโดยเร็วที่สุดนะครับ โรงเรียนมัธยมปลายฉางเซิ่ง นี่นี่ได้ยินว่าอาจารย์เฮอฆ่าคนเหรอ ไม่จริงหรอกมั้ง มันเกินไปหน่อยแล้ว แต่วันนั้นตำรวจก็มาหมดเลย พวกเขาสองสามคนก็หายตัวไปพร้อมกับอาจารย์เฮอ เกิดอะไรขึ้น ออดเข้าเรียนดังแล้ว ทำไมยังส่งเสียงดังกันอยู่ กลับไปนั่งที่ เออผู้อำนวยการ รีบกลับไปนั่งเร็วเข้า เฮอยี่คนนี้ทำเรื่องเกินเลยมากขึ้นเรื่อยๆ ปกติก็มีปัญหาจุกจิกมากมาย ครั้งนี้ถึงขั้นหายตัวไปและขาดการติดต่อเลย ฮัลโหล ท่านผู้อำนวยการหมู่ ผมเองครับ เฮอยี่ คุณอย่าเพิ่งรีบร้อน ฟังผมพูดก่อน